เราได้กิ่งพันธุ์มาแล้วโดยเลือกกิ่งเทสลาดแล้วใช่ไหมครับ
ครับนี่ฮะกิ่งเนี้ย
คุณลุงต้องคว้านแล้ว
ครับ
ทิ้งไว้
ครับ
อีก5 วัน
ครับ
คว้านไหนคุณลุงช่วยแสดงวิธีคว้านหน่อยครับ
ค่อยหุ้ม นี่ครับ ประมาณแค่นี้ แค่นี้พอแล้ว
อ๋อนี่แสดงว่าคุณลุงคว้านไม่มากเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่มากฮะไม่มากฮะ เนี่ยประมาณแค่นี้พอฮะ
อ๋อ เราคว้านเอาเฉพาะเปลือกออกเท่านั้นเอง
เปลือกอย่างเดียวฮะ
ประมาณสัก
คืออย่าให้ถกอย่าให้อะไรทั้งหมดนะฮะ
ครับประมาณเซนกว่าๆใช่ไหมครับได้ไหมครับ
นี่ประมาณ2 เซนกว่า
2 เซนกว่านะครับ
ฮะประมาณแค่นี้ฮะประมาณนี้พอถ้ายาวเกินไปใบเขาจะร่วงเก่ง
อ๋อ
ต้องพื้นนี้ไว้
ถ้างั้นคุณลุงคว้านไว้ประมาณ2 เซน 2 เซนติเมตร
ครับ
แล้วคว้านแล้วคุณลุงต้องขูดต้องมีวิธีการอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ขูดนิดหน่อยฮะขูดนิดหน่อยขูดให้แล้วพยายามให้แห้ง ให้แห้งเขาถึงจะหุ้มตอนนี้เรายังไม่หุ้มนะฮะพูดทั้งว่าเราฟันไว้ก่อนฟันทิ้งไว้ก่อนเลย
อ๋อคว้านทิ้งไว้
ครับประมาณสัก5
เพื่อให้บริเวณส่วน
วัน แห้งฮะให้เขาแห้งฮะให้เขาแห้งฮะพอแห้งขาวดีแล้วก็ไปหุ้มนะครับเอาดินก้อนนี้มา
ต้องแห้ง ครับ
ดินก้อนนี้มา
อ๋อเอาดินที่เรา
ปั้นนะฮะ
ผสมปุ๋ยไว้แล้วเราเตรียมที่จะมา
ครับครับ แล้วก็ปั้นเกาะเลยฮะเกาะเรียกว่าเกาะดินเกาะนี้เกาะให้อย่างนี้นะฮะ อย่าให้กงรอยฟันนี้พอดีนะฮะ บางคนก็ฟัน
อ๋อ
ไม่กงรอยฟัน
คุณลุงหมายความว่าคุณลุงเอาก้อนดินเนี่ยมาโอบ
ก็ไปออก นะฮะ
บริเวณที่คุณลุงคว้านไว้
ครับครับ
ให้มิดเลย
แต่ว่าต้องให้ อย่าให้เกินอย่าให้ต่ำอย่าให้สูงจากที่เรารอยเราฟัน
ให้พอดีพอดีพอดีกับรอยที่เราคว้านไว้
ให้พอดี ครับครับ คือให้ดินหุ้มตรงรอยฟันพอดีแล้วรากเขาจะออกตรงนี้ข้างบนไม่ได้ออกข้างล่างนะฮะออกข้างบน
ครับหลังจากนั้น อ๋อรากของส้มเขียวหวานนี่จะออกข้างบน
ครับ
ข้างบนเหนือรอยที่เราคว้านไว้
ครับครับ
หลังจากเรา โอบดินไปเนี่ยครับคุณลุงเราจะทิ้งไว้อีกกี่วันครับ
อ๋อหุ้มเลยครับ
อ๋อหุ้มเลย
หุ้มเลยหุ้มเลยหุ้มเลย
ครับ หุ้มนี้ต้องใช้
ครับกากมะพร้าว
กาบมะพร้าวที่ทิ้งไว้6 เดือนใช่ไหมครับ
ฮะฮะคือทุบไป
แล้วมาทุบอีก
ฮะฮะ
ครับคุณลุงช่วยแสดงวิธีดูนะครับ ให้ดูแล้วไม่ยากเลยนะครับเนี่ย
ไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านสามารถเอาไปใช้เองที่บ้านได้ทีเดียว
ทำได้เลยครับ
เพราะว่าต้นส้มนี่ต้องมีอายุอย่างน้อยนี่2 ปี
ครับ
ถึงจะทำการตอนขยายพันธุ์ได้
ครับครับ
วัสดุพวกนี้ก็หาได้ทั่วไปใช่ไหมครับ
ทั่วไปเลยครับมีเลยพวกนี้จะมีอยู่เลย
เอาออกมัด
ดึงให้แน่นนะครับ
ครับอ๋อต้องแน่นเลย
ต้องให้แน่นเลยอย่าให้หมุน ถ้าหมุนแล้วจะไม่ออกเลยเด็ดไม่ออกเลยแล้วครับ
อ๋อ ครับ นี่คุณลุงมัดเฉพาะตอนบนหรือเปล่าครับ
ต้องหมดฮะ3 ปลอกเลย
3 ปลอก
3 ปลอกคือมัดสามเลยฮะเนี่ย มัดอย่างนี้เลย
ครับ ต้องแน่นทั้ง3เปลาะเลย
มัด ต้องแน่นทั้งสามเปาะเลยครับอย่าให้หมุนเด็ดขาด
ครับ
ถ้าหมุนแล้วจะไม่ออกเลยฮะ
เอ๊ะส้มของคุณลุงนี่ส้มเขียวหวานนี่พันธุ์อะไรครับเนี่ย
นี่ก็ พันสวนเมืองนนท์นี่นะครับ
พันธุ์สวนเมืองนนท์
ครับ
แล้วที่ผมเคยได้ยินว่าส้มบางมดบางอะไรต่างๆเนี่ยครับที่มีชื่อต่างๆเนี่ย เขาไปเอากิ่งพันธุ์มาจากไหนครับ
ก็กิ่งพันธุ์จากเมืองนนท์เรานี่แหละครับบางกรวยนี่แหละฮะเอาไปปลูกทั้งบางมด
อ๋อ แล้วครับ
ครับ
แล้วทำไมส้มบางมดเขาขึ้นชื่อจังล่ะครับ
ก็พื้นที่เขาเป็นที่เค็ม นะฮะปลูกส้มเหมาะสมมากเลยครับ
อ๋อแสดงว่าบางมดบางอะไรต่างๆที่ปลูกส้มได้ผลดีนี่เป็นเพราะพื้นที่เขา
ครับพื้นที่เขาดีฮะ
แต่กิ่งพันธุ์เขาไม่เอาจากไหนครับ
คือจากเมืองนนท์นี่แหละครับ
อ๋อกิ่งพันธุ์นี่มาเอาจากเมืองนนท์
ที่อำเภอบางกรวย ครับที่อำเภอบางกรวยเนี่ย
คุณลุงนี่รับรองได้หรือเปล่าครับเนี่ย
รับรองพันธุ์ได้เลยครับ ผมกล้ารับรองพันธุ์ให้เลย ครับ
ครับคุณลุงครับพอเรามัดไอ้กาบมะพร้าวนี่เรียบร้อยแล้วเราจะมีวิธีการไหนต่อครับ
อันนี้ก็ทิ้งไปอีกประมาณสักเดือนหนึ่งครับ
ครับ
หุ้มใบตองต่อ
หุ้มใบตอง
หุ้มใบตองหุ้มอย่าง เดี๋ยวผมจะสาธิตดู
ครับทำไมต้องหุ้มใบตองครับคุณลุง
ครับ คือหุ้มใบตองนี่ก็ จะให้ ชุ่มชื้นนะฮะความชุ่มชื้น
อ๋อครับ
ครับความชุ่มชื้น
ไอ้กาบมะพร้าวนี่ชุ่มชื้นไม่พอ
ไม่พอฮะ
อ๋อ
ไม่พอ
แสดงว่าตอนส้มเขียวหวานนี่ก็ต้องใช้เวลา
คือถ้าหุ้มใบตองปั๊บนี่ คือรากเขาจะออกมาแล้ว มันจะเย็นฮะ เพื่อใบตองเนี่ย
ใบตองนี่คุณลุงได้ใบตองสดมาแล้วคุณลุงมาทำยังไงต่อครับ
รักษาความเย็น ใบตองแห้งครับเอาใบตองแห้งแล้วก็เอามาฉีกเอามาพับ
เอาใบตองถือว่าไปตัดใบตองสดๆมาเนี่ย
ไม่ใช่ฮะใบตองแห้งฮะต้องเอาแห้งฮะ
อ๋อต้องเอาใบตองแห้ง
ครับถ้าใบตองสดแล้วมันจะเป็นเชื้อรา แต่อย่างนี้ถ้าไม่แห้งยังเป็นเชื้อราเลยครับ
อ๋อครับต้องใช้ใบตองแห้งเท่านั้น
ต้องใช้ใบตองแห้งเท่านั้น
ไหนคุณลุงช่วย
เจอนะ
ดูหน่อยครับ
ครับครับ นี่เป็นหน้าแล้งนะครับ
ครับ
นี่หุ้มหน้าแล้ง
ครับ ถ้าหุ้มหน้าอื่นจะเป็นไงครับ
หน้าฝนก็เปลาะเดียวฮะ
อ๋อครับ
คือหุ้มเปลาะเดียวแต่หน้าแล้งเราจะต้องหุ้มสองเปลาะ
เพื่ออะไรครับหุ้มสองปลอกเนี่ย
คือว่าให้ความ เย็นนะฮะ
อ๋อ
คือไม่ให้แห้ง ถ้าสองเปลาะนี่จะหุ้มแล้วไม่แห้ง
อ๋อ ครับ อ๋อเราป้องกันการระเหยของน้ำสูญเสียน้ำของในกระเป๋าของเรา
ป้องกันการฮ่าฮะฮ่าฮ่า ใช่ครับ
หลังจากที่เราหุ้ม ใบตองแห้งนี้แล้วครับคุณลุง
ครับ
เราจะต้องทิ้งไว้อีกกี่วันครับถึงจะออกรากโดยสมบูรณ์
อ๋อนี่ก็ให้น้ำเลยฮะ
ให้น้ำเลย
พอหุ้มใบตองนี่เราจะต้องให้น้ำเรื่อยเลยให้เสมอสม่ำเสมอดูว่าจะแห้งหรือเปล่าคือเราไม่จะไม่ให้แห้งเลย
ครับให้น้ำที่ไหนครับให้น้ำที่กระเป๋านี้หรือว่าให้
นี่ฮะฮ่าฮ่าใช่ฮะพอเราลดน้ำแล้วจะลงในนี้หมดฮะ เหมือนแบบฝนตก
ของส้มเขียวหวานเนี่ยต้องรดน้ำตั้งแต่แรกเลย
ให้ชุ่มอยู่เรื่อยๆเลยนะฮะแล้วพอประมาณสักเดือนครึ่งออกเลย พอ
แสดงว่าระยะตั้งแต่คุณลุงคว้านกิ่งตรงนั้นจนถึงระยะที่ออกรากประมาณเดือนครึ่ง
เดือนครึ่งนะฮะ45 วัน
ถึงจะออกรากเต็มที่
ออกแล้วครับประมาณ60 วันก็จะตัดได้เลย
ดูเทคนิคแล้วไม่ยากเลยนะครับ
ก็ไม่ยากเลยครับ
ราคาขายในท้องตลาดประมาณเท่าไหร่ครับคุณลุง
ก็นี่ก็ส่งอยู่แล้วเรา25 บาทฮะ
25 บาท
ครับ
กับเดือนครึ่ง
ตอนหนึ่งจริง
อืม
กว่าจะตัดก็ต้องตก2 เดือนนะครับ
ครับ คุณลุงครับเมื่อเราตอนแล้วก็หุ้มกาบมะพร้าวหุ้มใบตองแห้งเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
หุ้มไว้แล้วประมาณเดือนครึ่งใช่ไหมครับถึงออกราก
ครับ ครับออกราก
แล้วอายุเท่าไหร่ครับเราถึงจะตัดสามารถไปลงดินได้
ก็ประมาณ 2 เดือนนะครับ60 วันนะฮะ
2 เดือนนี้รากสมบูรณ์
ตัดฮะสมบูรณ์
เราสามารถที่จะมาหุ้มดินออกรากอย่างนี้ได้เลย
แต่ ฮะตัด ครับใช่
คุณลุงมาหุ้มดินได้เลย
ครับคือตัดไปก็เอาไปชำอีกไปชำในถุงดำอีกทีหนึ่ง เรียกไปชำถุงดำอีกทีหนึ่ง
ครับอย่างนี้นี่ขายได้เลย
ครับ ขายได้เลยฮะอย่างนี้ขายได้เลยแล้ว
คุณลุงครับวิธีการของคุณลุงเนี่ยตกแล้วตอนเนี่ยต้องใช้เวลาถึง2 เดือน
2 เดือนฮะ
มีวิธีการไหนไหมครับที่จะทำให้ได้เร็วกว่านี้
วิธีการที่จะทำนะฮะ
ใช้ยาเร่ง
ถ้าใช้ยาไม่เคยทำครับคือผมไม่เคยได้ใส่ยา ไม่เคยใช้ยา
ครับ
คือตอนได้ธรรมชาติจริงๆครับ
คุณลุงใช้ตอนธรรมชาติ อย่างนี้นี่มีผลยังไงครับคุณลุง
คือผลเขาดีมากฮะ แต่การใช้ยาเนี่ยผมก็ยังไม่เคยปฏิบัติทางนี้
ครับครับครับยังไงวันนี้ได้ความรู้มากทีเดียวกับการตอนกิ่งส้มเขียวหวานนะครับแล้วก็ได้รู้เกร็ดของส้มเขียวหวานหลายอย่างเลยสำหรับ
ครับ
ท่านผู้ชมนะครับผมก็มีคำถามที่มาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยครับ